ขอขอโอกาสท่านพระอาจารย์ครับ ด้านนี้ครับ
อะไรเอ่ย
ครับขอโอกาสท่านพระอาจารย์ครับมีคนเป็นโรคซึมเศร้าในสังคมเรานะครับแล้วก็มีการที่จะ ทำการฆ่าตัวตายอะไรเพิ่มมากขึ้นครับก็เลยในในในสังคมนะครับเลยจะกราบขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ ให้ธรรมะ ที่ ฆ่าตัวตายนี้ก็ ถ้าเกิดมีคนที่มีความคิดซึมเศร้าแล้วเขามีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมครับก่อนที่เขาจะ คิดจะทำการฆ่าตัวตายครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับเลยขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ให้ธรรมะ
อืม
กับคนกลุ่มนี้ครับ
อืม ก็จริงๆจะไปฆ่าตัวตายทำอะไร
ขอบคุณครับ
เพราะยังไงก็ตายอยู่แล้วจะไปรีบตายทำอะไร นะ ก็อยู่ให้มันตายธรรมชาติก็ดีกว่าไหมล่ะนะ อืม แล้ว คือเวลาที่เหลืออยู่มันยังทำให้เราเป็นอริยะได้ไง ใช่ไหมเราไปปิดโอกาสเราเองเพื่อความเป็นอริยะ ปิดอากาศปิดโอกาสของเราเพื่อการพ้นอบายอย่างเงี้ย มันไม่ฉลาดไง ใช่ไหม การตายของเราเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุคนอื่นน้อยใจเรื่องนั้นโมโหคนนี้อันนั้นอันโน้นอันนี้ ไปเอาเหตุปัจจัยภายนอกมาทำให้ตัวเองต้องตาย มัน มันยึดมั่นเกินไปไงยึดมั่นถือมั่น นะ การยึดมั่นอย่างเงี้ยก็เพราะไม่ได้ สดับในคำตถาคตไม่รู้หนทางแก้ทุกข์ดับทุกข์ไง พระพุทธเจ้าจึงบอกคนที่ ฆ่าตัวตายเนี่ยจะมีจิตพยาบาทไง ถ้าไม่มีจิต พยาบาทอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย การกระทำพวกนี้มันจะมีขึ้นมาไม่ได้ โยมจะทำลายอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีจิตคิดเบียดเบียนทั้งนั้นนะ ใช่ไหมโยมจะทำลายเพื่อน จะทำลายหมู่คณะ จะทำลายองค์กร นะจะทำลายอะไรก็ตามอ่ะโยมต้องมีจิตพยาบาทอ่ะ มีจิตเบียดเบียนอ่ะใช่ไหม ถ้าโยมเป็นผู้อยู่อุเบกขาเนี่ยการเบียดเบียนเกิดขึ้นได้ไหม ผู้เจ้าบอกไม่ได้ ถ้าคนเป็นผู้อยู่อุเบกขาเนี่ยเพราะรสอร่อยของอุเบกขาคือมีการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งไง ใช่ไหม โยมกำลังเบียดเบียนหมู่คณะกำลังเบียดเบียนผู้อื่นบุคคล กำลังเบียดเบียนตนเอง นะอันนี้ เบียดเบียนตัวเองก็เบียดเบียนนะเห็นไหม ซึ่งผู้เจ้าก็ไม่ให้เบียดเบียนตนเอง นะ จะเบียดเบียนด้วยวิธีใดก็ตาม อยากจะพ้นทุกข์ก็เบียดเบียนตัวเอง แบบอัตตกิลมถานุโยโค คือพ้นทุกข์ด้วยวิธีทางที่ถูกต้องมีไง แต่ไม่เอาไปเอาวิธีผิด ก็เกิดการเบียดเบียนตนเอง ดังนั้นการเบียดเบียนตนเองก็มีหลากหลายนะ พระองค์เลยเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยโค อยากจะพ้นทุกข์อยู่หรอกแต่ก็สร้างการเบียดเบียน นะทำให้เกิดวุ่นวาย นะความวุ่นวายในสังคมในองค์กร นะ ดังนั้น จิตที่เป็นอกุศลก็มีอยู่ ดังนั้นส่วนใหญ่เขาก็ไปอบายเสียส่วนมาก นะ ดังนั้นคนคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยมัก มักจะไปทุคติ นะ แต่นี้ถ้าจะไปสุคติได้เนี่ยก็ ก็ไม่ง่ายนะ ต้องเหตุปัจจัยต้องโอ้โหพร้อมจริงอะนะ พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติห้ามฆ่าตัวตายไง ห้ามฆ่าตัวตาย พระอรหันต์ท่านสิ้นอาสวะแล้วท่านไม่มีกิจอะไรทำแล้วท่านก็ ไม่ได้อยากจะไปฆ่าตัวตายอะไร นะ ไม่งั้นพระอรหันต์พันกว่ารูปก็ จะอยู่ทำไมก็ฆ่าตัวตายกันหมดนะใช่ไหม อ่า นะ เออ ท่านจริงท่านยิ่งไม่เสียดายรูปมากกว่าเราอีกจริงไหม เออคนที่กำลังจะตายเนี่ยเป็นอรหันต์ไหมไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแสดงยังมีความเสียดายรูปไหม ก็ต้องมีอุปทานขันธ์นะ แต่เพราะ ยึดนามธรรมมากกว่าไงจิตมันบอกโอ้ยอยากฆ่าอยากฆ่ารูปนี้ซะมันเชื่อจิตมากกว่ารูป ใช่ไหม ซึ่งจิตก็เป็นของเขาอีกอะ เพราะเขาหลงไม่ได้หลงรูปอย่างเดียว หลงจิตมโนวิญญาณด้วยหลงสัญญาสังขารความคิดปรุงแต่งของเรา ในอดีตบ้างอนาคตบ้างเรียกว่าวิตก กามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกเห็นนะ เกิดวิหิงสาธาตุความเบียดเบียน อาศัยวิหิงสาธาตุจึงมีวิหิงสาสัญญาอาศัยวิหิงสาสัญญามีวิหิงสาสังกปะอย่างเงี้ยอ่า ก็เกิดการเบียดเบียนกันขึ้น ดังนั้นคนที่มีอาการเบียดเบียนเนี่ยไม่ว่าจะเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนเพื่อนฝูง เบียดเบียนสังคมเนี่ย ก็ต้องมีจิตอกุศลแล้ว ใช่ไหมอ่า และการเบียดเบียนมันก็มีเบียดเบียนด้วยวาจาเบียดเบียนด้วยกายอ่า บางคนก็ไม่เบียดเบียนด้วยวาจาแต่เบียดเบียนด้วยกาย บางคนไม่เบียดเบียนด้วยกายแต่เบียดเบียนด้วยวาจาบางคนทั้งสองอย่างเลยอืม ใช่ไหม ก็พยายามให้ได้ธรรมะก่อนกระทำกาละนะ ถ้ากระทำกาละแล้ว วันคืนล่วงไปล่วงไปจนหมดแล้วนะ ใช้วันเวลาหมดแล้วนะ วันกลับหวนคืนไม่ได้แล้วนะนะ พระศาสดาก็จะเตือนเราตลอดนะว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะ ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราได้ภาวนาอยู่อย่างต่อเนื่องเราระลึกถึงการภาวนาตลอดเราอยู่กับลมหายใจ มันก็เป็นความสบายใจ ไม่เป็นความเดือดร้อนใจไม่มีวิปฏิสารความเดือดร้อนใจเป็นความสบายใจ เราคิดย้อนไปทีหลังเราก็ <coughs> เราได้ทำดีที่สุดแล้ว ได้ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
นะ ได้สร้างกรรมไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมแล้ว อย่าลืมว่าคนจะสร้างกรรมไม่ดำไม่ขาวยากนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่กรรมดำกับกรรมขาวใช่ไหม อ่า เขาคุยกันเนี่ยเขาคุยแค่สร้างกรรมขาวแหละ แต่เขาไม่ได้คุยการสร้างกรรมไม่ดำไม่ขาว
ครับ
อันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ดังนั้นมันต้องมีมีจุดประสงค์ในการที่อยากจะสิ้นกรรมก่อน เห็นทุกข์อยากจะหลุดพ้น ก็อยากจะมา สร้างกรรมตรงนี้หรือประพฤติปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น แต่นั้นคนอยากจะหลุดพ้นได้มันต้องเห็นโทษแล้วไง เห็นโทษของการอยู่ เห็นโทษของการอยู่ว่า <coughs> การอยู่เนี่ยมันไม่ได้สุขสำราญถาวรตลอดเนี่ย มันมีทุกข์เจือปนด้วย นะ สุขมันก็มีบ้าง นะแต่ส่วนใหญ่มันจะทุกข์เสียส่วนมาก หรือสุขส่วนมากแต่มีทุกข์บ้างแต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็แตกสลายอยู่ดี และหลังแตกสลายไปแล้วในสัมปรายะเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยเป็น อีกยาวไกลเลยที่ ไม่มีใครพยากรณ์ได้ นะเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศเลย บางคราวตกเอาโคนลงเอาปลายลงเอาท่ามกลางลงคติของเราไม่มีความแน่นอน อันนี้เราต้องพ้นให้ได้ ซึ่งการสร้างเหตุตรงนี้มันก็ไม่ได้ยากเกินไปไง แค่เรามาเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ย ถือว่าเราเราได้เคล็ดลับได้เทคนิคจากพระพุทธเจ้าใช่ไหม ไม่งั้นถ้าเราไม่มีพระองค์มาถ่ายทอดบอกสอนเนี่ยมันก็ เราคงใช้ชีวิตสเปะสปะ ยังนึกไม่ออกว่าเราจะแก้ความทุกข์กันยังไงนะ แล้วเราก็มองมองปุถุชนทั่วไป มองคนทั่วๆไปเวลาเราเข้าไปใน สถานที่มีคนมาก บางทีมองก็สงสารนะ ว่าเขาคงทุกข์เยอะแล้วก็ไม่มีหนทางแก้ทุกข์ คือไม่มีหนทางแก้ทุกข์แบบอริยะ เขาก็จะแก้ทุกข์แบบปุถุชนนะ เขาอยู่ในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองจริงเขาก็ มีความทุกข์กันเขาก็ไป ทานอาหารไปกินเหล้าไป ดูหนังฟังเพลงไป เที่ยวเตะอะไรไปเขาก็ ถือว่าเขามีความสุขละ คลายทุกข์ละแต่ทุกข์ก็ยังอยู่ ทุกข์คือแก่เจ็บตายก็ยังอยู่ แม้จะเป็นคนร่ำรวยมี บริษัทบริวาร แล้ว สามารถ ใช้เงินทองซื้อความสุขต่างๆได้แต่ก็ไม่พ้นความตายอยู่ดี อันนี้เราต้องคิดให้จบไง ต้องคิดให้จบ พอคิดจบแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าเออถ้ามันยังต้องเกิดอีกเนี่ยมันก็ทุกข์อีก นะ เดี๋ยวนี้เห็นเด็กๆแล้วโอ้ท้อใจแทนโอ้ยกว่ามันจะเรียนกว่ามันจะโต กว่ามันจะทำงาน เหนื่อยแทนมันนะ เหนื่อยแทนเด็กๆเลยโอ้เห็น นะ นั่งรถเมล์เดินไปโรงเรียนกันโอ้เอาเฮ้ย สู้กันอีกนานเลย นะ กว่าจะแก่กว่าจะเจ็บกว่าจะตายไปก็ ต้องเจอทุกข์อีกเยอะนะ แล้วถ้าไม่ได้ยินได้ฟังคำพระศาสดาเนี่ยโอ้โห ชีวิตมันจะไปท่าไหนกันเนาะ มันจะไม่มีหลักยึดในชีวิตเนี่ย หลักยึดไม่มีก็เคว้งคว้างอ่ะเคว้งเวลามีทุกข์มาแล้วมัน หาหลักไม่ได้ อย่างนี้มีทุกข์มาหนักๆก็ อยู่กับลม นะ นอนอยู่กับลมนะนั่งอยู่กับลม นะกินข้าวก็เจริญอานาปานสติเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาไปอะไรไปนะ เนี่ย พระองค์จึงบอกว่ากายคตาสติเนี่ย ย่อมครอบงำความไม่ยินดีเสียได้ นะ ความไม่ยินดีจะครอบงำเราไม่ได้ นะ มีอาวุธไว้แก้ทุกข์แล้ว
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ พอดีมีเรื่องเล่านิดหนึ่งในงานนี้บังเอิญลูกสาวของผู้เสียชีวิตคือพี่ชาย ผมเคยกล่าว พระธรรมให้ฟังเมื่อเจอกันครั้งสุดท้ายประมาณปีครึ่ง แล้วจากวันนั้นก็ไม่เจอกันอีกมาเจอที่งานเลย ซึ่งลูกสาวเขาเคยเข้าโรงพยาบาล
อืม
ที่เป็นจิตเวช ไปรักษาโรคทางทางจิตนะฮะ
อืม
ตอนหลังเจอก็ดีขึ้นถามว่าได้ได้ได้เปิดได้ฟังพระอาจารย์บ้างไหมเขาบอกว่าได้
อืม
นะฮะแล้วยิ่งกว่านั้นก็คือตรงเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่เคยคาดคิดเลย ก็คือตัว ตัวเขาเนี่ยไปบอกเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนได้เข้ามาที่วัดนาป่าพงเลยครับได้มาฟังพระอาจารย์
อืม อืม
อันนั้นเราก็ยินดีกับเขาด้วย ครับพระอาจารย์
ก็ดีมีการชักชวนบางคนก็รู้รู้คนเดียวพอนะ
เพื่อเพื่อตัวเองพอแล้ว
นะ อ่า
นี่ต้องพอตัวเพื่อผู้อื่นจะดีที่สุดครับพระอาจารย์
อ่า ใช่ บางคนได้พอตัวเพื่อผู้อื่นหรือเป็นสัพบุรุษยิ่งกว่าสัพบุรุษนะ
สาธุ
ตัวเองก็ปฏิบัติดีด้วยแล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วยนะ นั่นคือเขาก็มีความเมตตา แต่บางคนไม่มีศรัทธาแล้วชวนให้ผู้อื่นไม่มีศรัทธาด้วยอ้าวหนักเข้าไปอีกนะอืม ชวนให้ผู้อื่นนะรังเกียจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกนะอย่างนี้อืม มันก็มีมันก็มีหลายเหตุปัจจัยนะอืม ดังนั้นก็ มันก็เป็นกรรมของแต่ละคน ดูแล้วดูภาพรวมแล้วมันก็สร้างกรรมกันแล้วนะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ชวนมานะคะเจ้าค่ะบางที
อืม
เออเจอจังหวะอย่างนี้พอดีมาไม่ได้เสียดายจังอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนมาสองคน
อ่า อ่า ใช่ถ้าชวนไปกินข้าวไปดูหนังนี่เร็วพับเลย อ่าว่างทันทีเลยชวนมาฟังธรรมปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ติดเนินติด
ธุระเยอะ <laughs> ก็เลยไปธรรมะนี่ต้องไปคนเดียว <laughs> แต่ก็ชวนชวนไปหวานๆไป เผื่อจะติดร่างแหมาบ้างอ่านะ
พระอาจารย์ครับการเป็นบุรุษคนสุดท้ายนี่เป็นยังไงครับ
การเป็นบุรุษคนสุดท้ายก็คือคือใครก็ตามเนี่ยที่ไม่มีกัลยาณวัตรของพระองค์เนี่ยนั่นน่ะคนนั้นเป็นบุรุษคนสุดท้ายละ นะ และขณะเดียวกันที่โอเคตัวคนนั้นไม่มีแต่คนอื่นมี แล้วคนอื่นก็จะต้องมีน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมอืม นั้นบุรุษคนสุดท้ายมามองก็ นัยยะนอกจากจะเป็นความที่ตัวเขาไม่มี มรรคแปด อยู่ในตัวแล้วเนี่ย นะ ก็คงจะเป็น ที่สุด บนโลกนี้ก็คงจะมีคนสุดท้ายจริงๆหรืออาจจะกลุ่มสุดท้าย นะคือตายพร้อมกันระเบิดทีเดียวเรียบนะอืม ล่มสลายก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายหรือคนสุดท้ายนะ ในอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นอน เนี่ยถ้าใครไปเกิดในยุคหน้าที่มันมีสงครามเนี่ยยอมยุ่งนะนะ รีบบรรลุธรรมก่อนนะอืมจะอยู่เป็นสุขนะ อืม เพราะมันจะทุกข์มากนะ โยมดูถ้าประเทศเราเนี่ยเป็นอย่าง หลายๆประเทศที่มัน มันรบกันในเมืองเนาะ มันจะหาความร่มเย็นไม่ได้เลยอะนะ มันจะมีแต่ซากปรักหักพังไปทั้งหมด ข้าวปลาอาหารโยมจะกินยังไง วันนี้โยมมีอาหารกินดีๆ ไปไหนไม่ต้องหวาดระแวง แต่ถ้ามีศึกสงครามเนี่ยโยมไปไหนต้องหวาดระแวงหมด ไว้ใจใครก็ไม่ได้นะอืม แล้วการตายก็อาจจะเป็นการตายแบบทารุณด้วย ใช่ไหม มันคาดอะไรไม่ได้เลย